เอ่อขอประชาสัมพันธ์เบื้องต้นก่อนว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ ที่วัดปากลัดพระประพระประแดง หรือวัดดวงพระทัยนิรมนต์ของแม่พระปากลัดนะครับ จะมีการฉลองวัดนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมนะครับ ถ้าว่างก็มาร่วมกันนะครับ อ่า มิสซากี่โมงนะ สิบโมงนะครับ ท่านท่านคารินันไมเคิลมีชัยมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ซึ่งก็นับว่าน่าน่ายินดีนะครับ เพราะว่าท่านก็อายุเยอะมากแล้วก็ออกงานน้อยนะครับ การที่ท่านได้มาที่วัดของเราในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้พบท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่าทีนี้ว่าเอ๊ะกลุ่มฆราวาสแพทย์ธรรมทำไมมาพูดเรื่องเทพนิยายเกี่ยวกันยังไงเหรออะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงก็คือเกี่ยวกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่าอย่างที่เห็นในรูปนะครับเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ซึ่งเจ้าหญิงดิสนีย์ก็จะมีในเรื่องมาจากเทพนิยายนะครับในยุคกลางของยุโรปหรือว่าประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะในยุคแรกๆของการ์ตูนดิสนีย์เนี่ยเป็นเทพนิยายของฝั่งยุโรปเกือบหมดนะครับพวกสโนไวท์ซินเดอเรลล่านะครับอะไรต่างๆหลังๆก็เริ่มเริ่มเป็นชาติอื่นบ้างมีมู่หลานของจีนนะครับมีโพคาฮอนทัสเป็นอินเดียนแดงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ยุคแรกๆเนี่ยเป็นฝั่งยุโรปหมดทีนี้พอเป็นฝั่งยุโรปหมดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมมุ่งเน้นอยากจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงดิสนีย์นะแต่เป็นเทพนิยายนะครับของยุโรปในยุคกลาง ซึ่งเทพนิยายของยุโรปในยุคกลางส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักภาษาศาสตร์นักวรรณคดีต่างๆเริ่มศึกษาเนี่ยมากขึ้นเนี่ยก็พบว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีอิทธิพลของพระคัมภีร์ไบเบิลเข้าไปอยู่ในเทพนิยายในยุคกลางเยอะมากในหลายๆเรื่องแม้แต่ประวัตินักบุญบางคนก็เข้าไปอยู่ในนั้นโดยที่คนยุคใหม่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับอิทธิพลนะครับซึ่งการได้รับอิทธิพลเนี่ยนะครับเขาวิเคราะห์กันสองแนวทางนะครับว่าความเป็นไปได้ของผู้แต่งเพราะว่าตอนนั้นผู้แต่งไม่ได้พูดออกมาว่ามีอิทธิพลจากไบเบิลหรืออะไรแต่เป็นการเหมือนกับว่าวิเคราะห์วิจัยศึกษาแล้วพบว่ามีนะครับซึ่งก็มีสองแนวทางครับแนวทางแรกคนที่แต่งเรื่องนิทานเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าด้วยความเป็นคริสตชน ไปวัดฟังพ่อเทศฟังมิสซาอ่านพระคัมภีร์พอแต่งเรื่องมันก็ซึมเข้าไปในเนื้อเรื่องที่เขาแต่งเองโดยเขาไม่ได้ตั้งใจกับอย่างที่สองครับเขาตั้งใจเขาตั้งใจจะเอาเรื่องของพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยมาเล่าใหม่ให้มันเข้าใจง่ายและร่วมสมัยมากขึ้นในยุคสมัยของเขาเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่เขาเล่าไอ้อย่างเราเราเราดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องย้อนยุคใช่ไหมครับเป็นเรื่องอดีตเหมือนว่าบุพเพสันนิวาสอย่างนี้เป็นเรื่องอดีตแต่สำหรับคนในยุคนั้นเนี่ยที่เขากำลังฟังนิทานสโนไวท์อะไรต่างๆเนี่ยมันคือเขาเล่าถึงบริบทยุคของเขาเลย เป็นยุคสมัยของเขาเลยเหมือนเหมือนเรากำลังเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับเป็นก็เป็นหนังสมัยใหม่ของเราเป็นซีรีส์เกาหลีอะไรต่างๆของเราเป็นยุคสมัยของเราอย่างนี้สโนไวท์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซินเดอเรลล่าอะไรต่างๆเจ้าหญิงนิทราเนี่ยจริงๆคือบริบทของยุคเขานะครับ นั่นก็คือหมายความว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาตั้งใจเอาไบเบิลเนี่ยมาเล่าเนื่องจากอะไรครับ ปัญหาอันนึงของพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่องของยุคสมัย บางเรื่องเนี่ยนะครับ เรารู้สึกเลยว่าเป็นเรื่องของคนโบราณคนคนสมัยนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของคนยุคก่อนหน้าเขา นะครับและอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ สอดคล้องกับปัจจุบันของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เเขาก็เลยคิดว่าเขาเอามาปรับเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อจะเล่าใหม่ให้มันสอดคล้องกับปัจจุบันของเขาดีกว่า ทีนี้จะเห็นได้ชัดเลยมีอยู่เรื่องนึงนะครับที่ทุกคนนักประวัติศาสตร์หลายๆคนอะไรเห็นพ้องต้องกันว่าได้รับอิทธิพลจากพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของสโนไวท์ กับคนแคระทั้งเจ็ด เราก็อาจจะมึนๆนิดนึงว่าเอ๊ะ คนแคระนี่มันไม่น่ามีในไบเบิลนะ อ่าฮะ แต่ถ้าเราเห็นรูปนี้นะครับสโนไวท์กินกำลังจะกินแอปเปิลพิษนะครับซึ่ง ภาพลักษณ์อันนี้ครับ เหมือนกับภาพลักษณ์ของใคร อ่านางเอวาครับซึ่งถูกงูล่อลวงให้กินแอปเปิล นะครับสโนไวท์ก็ถูกนางแม่มดล่อลวงให้กินแอปเปิลนะครับผมไม่มั่นใจนะว่าทุกคนจะจำเรื่องของสโนไวท์ได้ไหมคิดว่าทุกคนอาจจะเคยฟังนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจำได้ละเอียดหมดแค่ไหนนะครับ ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะถ้าเล่าละเอียดเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นนิทานก่อนนอนเลยเดี๋ยวหลับหมด นะครับเรื่องง่ายๆสโนไวท์ก็คือว่าสโนไวท์เขาเป็นเจ้าหญิงนะอยู่กับพระราชาแล้วพระราชาก็มีเมียเป็นแม่เลี้ยงเป็นแม่มดใจร้ายนะครับ ซึ่ง อย่างนี้แม่มดเนี่ยก็มีกระจกวิเศษใช่ไหมบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีกระจกก็บอกว่าอ๋อสโนไวท์ไงอะไรราชินีนี้ก็อิจฉา อ่า สังเกตไหมครับว่ามันนี่มันคือบาปแรกนะบาปแรกเลยของมารซาตานด้วย ก็คืออิจฉามนุษย์ใช่ไหมครับอ่ะสโนไวท์ถูกอิจฉาโดยราชินีแม่มดแม่เลี้ยงคนนี้ ก็เลยหลอกล่อให้ทหารเนี่ย นายพรานเนี่ยเอาสโนไวท์ไปฆ่าแต่นายพรานสงสารก็เลยเอ๊ะไม่ฆ่าไม่ลง ก็เลย ปล่อยให้หนีไปสโนไวท์ก็ไปเจอคนแคระเจ็ดคนอ่าสโนไวท์ก็ไปอยู่กับคนแคระปลอดภัยอยู่ระยะหนึ่งต่อมายายแม่มดก็มารู้อีกว่าอ้าวสโนไวท์ยังไม่ตายตามมาจางเวจองเวรลาวีโดยการปลอมตัวเป็นหญิงแก่แล้วก็เอาผลไม้แอปเปิลเนี่ยมานำเสนอว่ากินแอปเปิลสิจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะ อ่าสโนไวท์ก็ด้วยความตะกะหรืออะไรไม่รู้นะครับหรือไว้ใจยายแก่คนนี้ก็กินแอปเปิลเข้าไปปุ๊บตาย ตายเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าอยู่ๆก็มีเจ้าชายคนหนึ่งมา จุมพิตรักแท้ แล้วสโนไวท์ก็อยู่อย่างมีความสุขกับเจ้าชายไปตลอดใช่ไหมครับนี่คือนินี่คือนิทานในเรื่องแบบนี้ อ่า ทีนี้ในไบเบิลเนี่ยครับ ปรากฏว่ามีคำสอนอยู่ อันหนึ่งเป็นเทววิทยาอันหนึ่งซึ่งมีอยู่ในไบเบิลจริงๆก็คือ พระเจ้าเป็นเหมือนเจ้าบ่าวฝ่ายวิญญาณของเราทุกคน นะครับแล้ว ถ้าเราดูเนื้อเรื่องของสโนไวท์เนี่ยเหมือนเอาเรื่องไบเบิลมาย่อนะครับก็คือ อ่ะแทนที่จะพูดถึงอาดัมกับเอวาซึ่งดูเป็นคนดึกดำบรรพ์ในยุคเขาเขาบอกอุ้ยดึกดำบรรพ์ ถ้าเป็นเรานะแล้วอุ้ยเห็นอีงูอีงูเงี้ยวมาหลอกล่ออย่างเงี้ยงูพูดได้อย่างเงี้ยไม่ให้กินแอปเปิ้ลกูไม่กินหรอกไม่โง่หรอกอะไรเงี้ยอาจจะคิดอย่างงี้แล้วก็เลยไม่อิน ก็เลยเล่าใหม่เป็นเรื่องร่วมสมัยแล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะถูกใครหลอกก็ได้คุณอาจจะถูกเยแม่มดทำไมถึงเป็นแม่มดครับอ่าทำไมถึงเป็นแม่มดใช้เวทมนต์เพราะว่าอะไรก่อนที่พระคัมภีร์ศาสนาคริสต์จะเข้ามาในยุโรปอ่ะมันมีศาสนาเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นศาสนาเนี่ยแหละที่ใช้เวทมนต์คุณไสยมีแม่มดมีอะไรต่างๆ ภาพลักษณ์อันนี้ก็เหมือนศาสนาเก่าซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่กีดกันมนุษย์เอาไว้ไม่ให้มาเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเวลาไปเผยแพร่ศาสนาใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่มิชชันนารียุคแรกเจอเลยก็คือการปะทะกับศาสนาเก่าซึ่งเขาเรียกว่าเพแกนหรือว่าศาสนาเอ่อนอกรีตต่างๆที่ใช้เวทมนต์คาถานับถือเทวรูปอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กีดกันทำให้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเชื่อพระเจ้าได้ง่ายๆบางทีก็มีการเบียดเบียนด้วยฆ่าคนที่มาเชื่อพระเจ้าด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของนางตัวร้ายก็คือต้องเป็นแม่มดที่ใช้เวทมนต์คาถา อ่าเพื่อจะบ่งบอกถึงว่าอันนั้นคือโลกศาสนาเก่านะ มันเป็นอ่ะ คุณไม่ได้เจอซาตานเป็นงูละอ่าอาจจะมาในรูปของ ความเชื่อดั้งเดิมที่มันเป็นเวทมนต์คาถาอ่าเป็นเรื่องที่เอาผีปีศาจมาให้กับคุณได้คุณไปเชื่อใช่ไหมครับไปรับมันเข้ามาคุณก็ตาย ความตายฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกับที่บาปกำเนิดต่างๆอ่าเนี่ยเขาเล่าอย่างเงี้ยคนยุคเขาจะเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมครับต่อมา เจ้าชายมาจากไหนไม่รู้มามอบความรักให้ เยคนที่ตายไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมเหมือนเราอ่ะเป็นคนบาปอยู่ๆพระเยซูก็มารักเราแล้วก็ไถ่บาปเราด้วยความรักปุ๊บ เราก็มีชีวิตใหม่เหมือนสโนไวท์นางก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับมันมันจึงไม่ใช่เรื่องของการ หาผัวหรืออะไรเลย ใช่ไหมครับเพราะว่าสโนไวท์ไม่ได้ไปหาผัวเลยสโนไวท์นอนหลับเฉยๆแต่อยู่ดีๆก็มีผู้ชายมาจุมพิตเพราะฉะนั้นที่จริงเขาจึงบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของการแบบสอนให้ผู้หญิงไปหาผัวหรืออะไรเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นการบอกสอนเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิลมากกว่า นะครับถึงความการไถ่บาปของพระเยซูนะครับในแบบที่เข้าใจง่ายๆให้คนเขาเข้าใจง่ายๆนะครับ อ่า ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของการแต่งงานฝ่ายวิญญาณสมรสฝ่ายวิญญาณในสวรรค์นะครับโดยบุญเปาโลเนี่ยบอกว่าเราทุกคนเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระคริสต์ในพระธรรมเดิมเนี่ยบอกว่าพระเจ้ารักและหวงแหนประชากรของพระองค์ เหมือนเจ้าเหมือนกับเจ้าบ่าวเหมือนกับสามีที่หวงแหนภรรยาไม่อยากให้ภรรยาเนี่ยไปไหว้กราบไหว้พระเทียมเท็จหรือพระอื่นซึ่งเปรียบเหมือนการมีชู้อ่านี่คือสิ่งที่ไบเบิลสอนนะครับเพราะฉะนั้นพอประโยคสุดท้ายบอกว่าแล้วทั้งสองก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป เห็นไหมครับมันไม่ใช่ว่ามีความสุขในโลกนี้ที่เป็นผัวเมียแต่เขาใช้ว่าตลอดไปใช่ไหมครับก็เป็นการสื่อโดยในนะครับนอกจากเรื่องของสโนไวท์แล้วเนี่ยมีเรื่องของอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องทำนองเดียวกันนั่นก็คือเจ้าหญิงนิทราใช่ไหมครับเจ้าหญิงนิทราเนี่ยผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆอีกเช่นเดียวกันเจ้าหญิงนิทราเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อเธอเกิดมานะครับเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังเกิดมาใหม่เนี่ยก็มีนางฟ้าแม่ทูนหัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า fairy godmother ซึ่งคำว่า fairy godmother คำว่า godmother เนี่ยนะครับเป็นคำว่าแม่ทูนหัวจริงๆนะเหมือนกับที่ชาวคริสต์เราใช้ตอนล้างบาป นั่นจึงเห็นได้ชัดว่าคนแต่งเนี่ย แต่งตอนที่ตัวเองอะแต่งในบริบทที่ว่าจริงๆตัวเองก็เป็นคริสต์แล้วแต่ที่จะพูดถึงเทพนิยายเนี่ยจะมาเป็นแม่ทูนหัวเป็นคนเนี่ยมันก็เหมือนมันก็ไม่ไม่แฟนตาซีเนาะก็ต้องเป็น fairy เป็นนางฟ้า fairy นะครับ เพื่อที่จะสื่อว่าเอาล่ะ มีการ ดูแลโดยโดยพระเจ้ากับวิญญาณกับมนุษย์อยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันก็มีนางฟ้าร้าย ใช่ไหมครับก็เหมือนกันในในศาสนาคริสต์เราเนี่ย ทูตสวรรค์ฝ่ายร้ายอ่ะ ก็คือปีศาจซาตานก็ปรากฏว่าอ่ะนี่ก็มีนางฟ้าร้าย นะครับมาสาปแช่งผู้หญิงคนนี้บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อ๋อไม่เชิญฉันมางานใช่ไหมสาปแช่งมันขอให้โดนพอยี่สิบสิบแปดปีจะต้องโดนเข็มปั่นด้ายเนี่ยทิ่มนิ้วแล้วก็ตาย เราก็ดูแล้วเอ๊ะมันไม่น่าตายเลยนะ อ่าแต่ว่าในไบเบิลเนี่ยพูดถึง พิษของหรือว่าพูดถึงเข็มถึงความประทุษร้ายของปีศาจเอาไว้ด้วยเหมือนเป็นเหล็กในของ บาปอะไรแบบนี้นะครับไปอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็เป็นเรื่องแปลกครับพอเจ้าหญิงอายุถึงวัยที่จะ ที่จะต้องโดนเข็มทิ่มอ่ะ นางก็ไปเดินให้เข็มทิ่ม ทั้งที่รู้ก่อนเห็นไหมครับเพราะมันเหมือนเรื่องอะไรมันเหมือนเรื่องตอนที่พระเจ้าบอกว่าผลไม้นี่อย่ากินนะกินแล้วจะตาย อ้าวเอวาก็ยังกินนี่ก็เหมือนกันครับอ้าวเจ้าหญิงก็ยังไปให้เข็มทิ่ม ก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องตายว่าให้เข็ม สิ่งที่คนโบราณเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าคิดแต่ว่าเอวาโง่นะคนสมัยเราอ่ะก็อาจจะโง่ได้นะรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีรู้ทั้งรู้ว่ามันอันตรายก็ยังไปทำ ก็เกิดขึ้นได้นะครับเขาก็จะเล่าให้เป็นแบบนี้แล้วก็เหมือนกันครับเจ้าหญิงก็ตายเป็นตายหลับไปเลยนะครับเหมือนที่ภาษาชาวคริสต์เราใช้คำว่าผู้ล่วงหลับอ่าแล้วรอการกลับคืนชีพถูกไหมครับ ก็กลับคืนชีพด้วยใคร ก็ปรากฏว่ามีเจ้าชายอีกแล้ว มาจุมพิตรักแท้แล้วเจ้าหญิงก็ฟื้น อีกเช่นเดียวกันครับสองเรื่องนี้ เจ้าหญิงทั้งสองเรื่องไม่ได้ใช้ skill ในการหาสามีเลยนะครับดังนั้นจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องของการหาผัวสอนให้เด็กผู้หญิงไปรู้ว่าเราควรจะหาสามีรวยหรืออะไรไม่ใช่ซึ่งจะต่างกับเรื่องซินเดอเรลล่านะ ซินเดอเรลล่าเนี่ยจะมีนัยยะแบบนั้นอยู่นะครับอ่ามีการแบบหลอกล่อทิ้งรองทงรองเท้าอะไรอย่างต่างว่าไปอันนี้ยังไม่เราไม่ลงลึกแต่สองเรื่องนี้ ตัวตัวตัวผู้เจ้าหญิงทั้งสองเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบต้องการหาผู้ชายเป็นแฟนหรืออะไรเลยอยู่ๆก็โดนแล้วอยู่ๆเจ้าชายก็มาจากไหนไม่รู้มาช่วยเองนะครับเหมือนพระเยซูอยู่ๆก็มาแล้วก็มาไถ่บาปเรานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ว่ามีอิทธิพลที่เขามั่นใจว่ามันมีอิทธิพลจากพระคัมภีร์เข้าไปในเทพนิยายแน่นอนนะครับถ้าพูดเทียบกันในปัจจุบันเราเรียกสิ่งนี้ว่า soft power นั่นเอง soft power คืออะไรครับคือการนำเสนอแนวคิดบางสิ่งบางอย่าง โดยไม่บังคับ อ่าเหมือนอย่างอย่างเราทุกวันนี้ใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเรายิ่งเราอยู่มาในมามาในโลกนี้นานๆเราจะเห็นกระแสเลยใช่ไหมครับพอมันเริ่มมีหนังฮอลลีวูดเข้ามาเราเริ่มรู้จักอาหารฝรั่ง อ่าเริ่มมีอยากกินแฮมเบอร์เกอร์เบเกอร์เริ่มมีฟาสต์ฟู้ดเข้ามาใช่ไหมครับพอมีหนังญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นเข้ามายุคยุคผมเนี่ยจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นโดเรมอนโดเรมอนเนี่ยเอาละร้านอาหารญี่ปุ่นก็ดาหน้าเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมครับ พอมาถึงยุคซีรีส์เกาหลีโอ้โหเข้ามาตอนนี้ย่างปิ้งย่างเกาหลีเต็มเลยใช่ไหมครับแดจังกึมมาที่อุ้ยอยากกินอาหารเกาหลี ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาจะไม่มาบอกตรงๆว่ากินอาหารเกาหลีกันเถอะ แต่เขานำเสนออย่างอื่นนำเสนอเรื่องราวแล้วก็แอบมีอาหารอยู่ข้างในแล้วก็นึกเห็นเห็นเพลินๆแล้วอยากกินเอง อ่าอันนี้เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ถ้าเป็นการบังคับหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อหรือแบบ ครอบงำด้วยด้วยอำนาจรัฐอย่างเงี้ยไม่เรียกซอฟต์พาวเวอร์นะครับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะมาของมันเองเกิดขึ้นเอง ใส่มาแบบเนียนๆอ่าสมัยก่อนเราก็ใช้เหมือนกันนะครับเอาล่ะต่อไป มี นิยายอีกเรื่องหนึ่งอันนี้หลายคนอาจจะรู้เรื่องนี้น้อยหน่อยอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของลาพันเซล ลาพันเซลเป็นเรื่องของ เอ่อ เจ้าหญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งถูกแม่มดเนี่ยเอาไปขังไว้ในหอคอย แล้วก็ลาพันเซลก็ไว้ผมยาวมากเลยสระไหมไม่รู้นะไม่มั่นใจ แต่ว่าไม่น่าจะตัด นะครับแต่อยู่บนหอคอยเนี่ยไม่รู้จะได้สระผมหรือเปล่ายาวมากจนกระทั่ง ผมสีทองสลวยของเขาเนี่ย สามารถออกมาอยู่นอกหน้าต่างได้แล้วหอคอยเนี่ยไม่มีทางขึ้น นางแม่มดก็จะให้ลาพันเซลหย่อนผมลงมาเพื่อนางแม่มดจะเอาอาหารเอาน้ำลงไปให้ลาพันเซลกินนะครับ ก็จะเรียกลาพันเซลลาพันเซลหย่อนผมลงมาหน่อยลาพันเซลก็หย่อนผมนางแม่มดเนี่ยก็ขึ้นไปเอาอาหารให้อะไรเลี้ยงเหมือนลูก แต่อีกแล้วว่าเป็นแม่มดแสดงว่าไม่ใช่แม่แท้ๆนะครับอ่าทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งเจ้าชายมาเอ๊ะเห็นทำไมมันมีหอคอยแล้วทำไมมันมีผู้หญิงสวยๆอยู่ข้างบนสวยจังเลยแล้วก็สักพักนึงก็มีแม่มดมาแล้วก็ลาพันเซลลาพันเซลหย่อนผมหน่อยอ่ะเห็นทุกอย่างพอเย็นแม่มดมันไปละเจ้าชายก็มาลาพันเซลทำบีบเสียงหย่อนผมลงมาหน่อยลาพันเซลก็อุ๊ยสงสัยจะเป็นแม่มาทำไมมาสองรอบเอาหย่อนผมลงมาเอาเป็นเจ้าชายเจ้าชายก็มาช่วยลาพันเซลออกไปจากไอ้หอคอยอันนี้ปลดปล่อยออกจากการกักขังของแม่มด นะครับปรากฏว่า อันนี้รูปนี้นะฮะเป็นนักบุญบาบาร่า ในยุคก่อนหน้าที่จะมีเรื่องราพันเซลเนี่ย อันเนี้ยก็อีกเช่นเดียวกันนะครับนักวรรณคดีต่างๆมั่นใจว่าเนี่ยเป็นการ adapt เรื่องของนักบุญมานะครับเพราะว่านักบุญบาบาบาร่าเนี่ยอยู่ในช่วงศตวรรษแรกๆของพระศาสนาจักรเลยศตวรรษที่สามที่สี่อย่างนี้เลยแรกๆเลยอ่ะมันก็ดูเป็นอุ้ยสองพันปีไกลไกลอายุเขาอาจจะสักพันปีอย่างเงี้ยมันดูไกลมากเรื่องของนักบุญบาบาร่าเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับนักบุญบาบาร่าเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าเมืองนะครับซึ่งเจ้าเมืองเนี่ยก็แน่นอนล่ะยุคแรกๆก็ไม่ได้นับถือคริสต์หรอกทีนี้ลูกสาวสวยมากก็เลยเอาลูกสาวไปขังไว้ในหอคอยกลัวผู้ชายมาชอบมาอะไรไม่ให้เจอใครเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ใครอยากจะจำกัดคัดคนเข้าไปหาใช่ไหมครับก็มีการให้สอนหนังสือสอนอะไรปรากฏว่าครูคนหนึ่งของนักบุญบาบาร่าเนี่ยเป็นคริสต์พอเข้าไปปุ๊บดันไปสอนเรื่องพระเยซูให้เขารู้จักเขาก็เริ่มตื่นเต้นอุ้ยมีพระเจ้าแบบนี้อยู่ในโลกเหรอมีพระเจ้าเป็นแบบตรีเอกภาพเหรอมีพระผู้ไถ่เหรอบาบาร่าเนี่ยฟังเรื่องพระเยซูแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งคลั่งไคล้อยากจะแบบเดี๋ยวใช้คำว่าคลั่งไคล้ศรัทธาขึ้นมาแล้วก็อยากจะแบบเป็นศิษย์ของพระเยซูให้ได้เลยนะครับมีวันหนึ่งพ่อของท่านเนี่ยบอกว่าเอออย่างที่ผมบอกอะว่าเฮ้ยบนหอคอยมันใช่สระผมอาบน้ำไหมเนี่ยใช่ไหมพ่อนักบุญบาบาร่าเนี่ยเขาก็เลยสร้างห้องอาบน้ำด้วยไว้ในหอคอยเลยจะได้ไม่ต้องออกมา นี่นี่แบบล็อกมากเลยให้อยู่ในนั้นนะครับระหว่างที่กำลังสร้างอ่ะนักบุญนักบุญบาบาร่าก็บาบาร่าตอนนี้ไม่เป็นยังไม่เป็นนักบุญเนาะแอบไปบอกช่างบอกว่าทำหน้าต่างสามบานได้ไหมช่างก็ทำหน้าต่างให้สามบานเพราะว่าตอนแรกแบบแบบแปลนเดิมมีหน้าต่างสองบานอ้างว่าอยากให้ลมเข้าเยอะๆแต่จริงๆอ่ะบาบาร่าอยากทำสัญลักษณ์ของพระตรีเอกภาพเอาไว้เพราะว่าเขามีรูปพระไม่ได้เลยพ่อเดี๋ยวพ่อรู้ซ่อนไว้ผ่านหน้าต่างสามบานเป็นแสงสว่างจากพระบิดาพระบุตรพระจิตที่ส่องเข้ามาในบ้านของเขาในห้องอาบน้ำหมายถึงการล้างบาปนะครับซึ่งพอพ่อเขาก็เริ่มเอะใจเริ่มอะไรบาบาร่าก็ยอมรับกับพ่อว่าใช่แล้วล่ะลูกอ่ะศรัทธาในศาสนาใหม่นะซึ่งเชื่อในพระเยซูนะแล้วลูกก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกจะแต่งงานลูกจะไม่แต่งงานลูกจะขอถวายตัวเองความบริสุทธิ์เป็นกับพระเยซูเลยพ่อคนนี้กลายเป็นโมโหคลั่งมากนะครับแล้วก็เลยจับลูกสาวตัวเองเนี่ยไปฆ่าด้วยความโกรธแค้นนะครับที่ว่าดื้อกระด้างต่างๆนะครับก็เป็นมรณะสักขีนะครับคนหนึ่งของพระศาสนาจักรในยุคแรกเลยนะครับโดยที่นักบุญบาบาร่าเนี่ยก็พูดเหมือนพระเยซูเลยว่าขอให้พระองค์ยกโทษให้กับพ่อของเขาที่พ่อของเขาฆ่าเขาตรงนี้ในการเป็นมรณะสักขีตรงนี้ทีนี้พอมาฟังกับเรื่องของลาพันเซลเอารูปต่อไป นะครับลาพันเซลเนี่ยสังเกตว่าเวลาหย่อนผมใช่ไหมครับท่านี่ก็เหมือนท่าคนล้างบาปนะเอียงหัวลงมาผมก็สยายลงมามันก็เหมือนกับการล้างบาปเป็นการซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งที่จะสื่อถึงเรื่องว่านี่แหละ นะครับการล้างบาปและแม่มดก็เหมือนเดิมศาสนาเดิมใช่ไหมคือเรื่องเรื่องเรื่องเดิมอาจจะดูโหดร้ายอุ้ยพ่อฆ่าลูกอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะดูแบบดุเดือดไปหน่อยเขาก็เลยเอามา soft ๆนิดนึงอ่ะศาสนาเดิมนางแม่มดจับคนเราจับพวกเราจับวิญญาณของเราขังเอาไว้ในหอคอยครอบงำเราไว้ไม่ให้เราแบบมีรู้จักพระเจ้าใช่ไหมครับวันหนึ่ง เนี่ยเราปล่อยผมลงมาเหมือนกับพอมีเจ้าชายคนหนึ่งก็คือ อ่าทำไมเจ้าชายชอบเป็นพระเยซูเนาะเพราะพระเยซูเป็นพระบุตรไงใช่ไหมครับทำไมเขาไม่เป็นพระราชาไม่เป็นนักรบแม่ทัพอะไรอย่างอื่นใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นแม่ทัพอาจจะสื่อเป็นเทวดามีคาเอลอะไรไปอ่าเขาสื่อเป็นพระเป็นเป็น the prince เป็นพระบุตรไงเป็น the son เป็นลูกชายของกษัตริย์ เจ้าชายอีกละเข้ามานะครับ การที่ราพันเซลปล่อยผมลงมาให้เจ้าชายก็เหมือนกับยอมรับการล้างบาปจากเจ้าชาย ก็เลยได้รับความรอดออกมานะครับรูปนักบุญบาบาร่าก็จะมีอุ้ยก็มักจะสุกถูกสร้างให้มีแบบว่าวาดนะครับให้มีแบบ ถือหอคอยเลยนะครับถือหอคอยอันเล็กๆเอาไว้อันนึงแล้วก็หอคอยก็จะมีสามหน้าต่างเพื่อเป็นการสื่อถึงเรื่องราวของท่านนะครับ ก็ในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนักบุญคนนี้แต่ในต่างประเทศเนี่ยดังมากนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของเทพนิยายเหมือนกันอย่างที่บอกก็คือเรื่องของลาพันเซลนั่นเองนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยอิทธิพลของพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเข้าไปในนิยายเนี่ยหลายเรื่องกว่านี้อีกอันนี้ผมยกตัวอย่างนะแค่แค่หลักๆที่เห็นชัดๆหรือว่าเรื่องของประวัตินักบุญที่เข้าไปในเทพนิยายเนี่ย ยกแค่ที่เห็นชัดๆนะครับบางเรื่องเนี่ยก็มีอิทธิพล เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะแจ้งมากนักจางๆอะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของอ่ะอันนี้เล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะเรื่องของเงือกน้อยอ่าถ้าเราเรื่องเงือกน้อยที่เอาเสียงไปแลกกับขา อ่าเสียงไปแลกกับขาเพื่อที่ได้ขึ้นไปเจอเจ้าชายใช่ไหมครับก็เหมือนกับเรื่องของเอซาวกับยาโคบเอซาวแลกสิทธิ์บุตรหัวปีเพื่อเอาชามอาหารชามเดียวแล้วก็สูญเสีย สิทธิ์ในการ เป็นบุตรหัวปีสูญเสียทุกอย่างโดนแย่งไป นะครับนางน้องน้องเงือกน้อยก็เหมือนกันดันไปเอาสิ่งที่จะสื่อสารกับเจ้าชายได้ว่าฉันเป็นคนช่วยเจ้าชายนะจากจากจากการตกน้ำนะ ไปซะแล้วตัวเองกลายเป็นว่า ไม่มีเสียงมีแต่แต่เด็ดแต่มีขาเจ้าชายก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้สักทีหนึ่งก็เลยไปแต่งงานกับอีกคนนึงเจ้าหญิงคนนึงเพราะเข้าใจผิดคิดว่าคนนี้เป็นคนช่วยตัวเอง เหมือนกับอิสอัคตอนที่ยาโคบเข้าไปหาก็นึกว่าเป็นเอซาวก็ให้พรเอซาวให้พรยาโคบแทนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอิทธิพลตรงนี้เข้าไปนะครับซึ่ง ก็จะมีอีกหลายเรื่องจนกระทั่งแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี้ยถ้าเอาอย่างจริงๆนะครับอย่างนิยายปัจจุบันนะที่ค่อนข้างปัจจุบันหน่อยเช่น The Lord of the Ring ซึ่งเป็นหนังด้วยโอ้โหไตรภาคมากมายอันนี้อิทธิพลของไบเบิลเยอะมากนะครับคนแต่งถึงขั้นพูดออกมาเองเลยเพราะเขาเป็นคาทอลิกเขาบอกว่าเขาจะเล่าไบเบิลใหม่ในสไตล์ของแบบ อ่า The Lord of the Ring ในในสไตล์ของเทพนิยายนะครับ ตัวละครอย่างโฟโดอย่างเงี้ยที่เป็นตัวฮอบบิทที่เอาแหวนบางคนอาจจะเคยดูเอาแหวนไปทิ้งปล่องเนี่ยนะเขาเปรียบกับการแบบแบกกางเขนของพระเยซูเลยนะ ขึ้นเขากันวาริโอ เพื่อที่จะแบบไปสละชีวิตตัวตนนะซึ่งในรายละเอียดจะมีอีกเยอะตรงนั้นอ่ะผมจะไม่ไม่เล่าหมดนะครับ แต่พูดคร่าวๆว่าแม้กระทั่งนี่ เทพนิยายปัจจุบันก็มีเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจนี่เจ้าตัวพูดเองนะครับ หรือว่าแม้แต่เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ถ้าใครดูตอนจบของแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ อ่าอันนี้ผม spoil นะใครไม่เคยดู แต่ทุกคนทุกคนน่าจะเคยรู้ว่ามันเป็นเรื่องของพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่หลายภาค ตอนจบปรากฏว่า spoil เลยแล้วกัน เฉลยมาว่า วอลเดอมอร์คือตัวร้ายเนี่ย ซ่อนซ่อนวิญญาณส่วนหนึ่งเอาไว้ในร่างของแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวพระเอกเนี่ย วิธีการที่จะฆ่าตัววอลเดอมอร์อย่างแท้จริงอ่ะแฮร์รี่ต้องยอมตาย ให้วอลเดอมอร์ฆ่าตัวเอง ยอมให้แบบไปทำเป็นสู้กันแต่ยอมตายเขาตายปุ๊บกลายว่าตัวที่ตายไม่ใช่เขาเป็นวิญญาณวอลเดอมอร์ที่อยู่ในตัวเขาตายไอ้วอลเดอมอร์เลยตายจริงเลยเป็นฝ่ายตายแทนแล้วเขาอ่ะฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตใหม่ ไม่ตาย นี่มันคือก็คือเรื่องของพระเยซูใช่ไหม นี่ก็คืออิทธิพลที่มันเข้าไปนะครับในในการแต่งเรื่องต่างๆ ซึ่งถ้าเรา ได้รู้ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ได้นะครับ ในการที่จะสื่อสารนะครับกับคนรุ่นใหม่ๆนะครับอ่าวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ